เอาชายหน่อย
อ๋อโต้
รอบ่
กระดุมเธอเนาะ
กระดุมคือ เออว่าสิทักอยู่
มัน
นี่ที่ไหน
เพิ่นน่ะ
ลุงอยู่ครับไปหา
เพิ่นนำเบิ่งแม่น้ำโขงให้เพิ่นว่า เพิ่นบ่เคยเห็นไอ้สะพานข้ามแม่น้ำโขงเพิ่นว่า
ขอข้ามแม่น้ำของ
ส้มแล้ว
ชมแล้ว
ทางส้มวิวแล้วแต่ว่าพวกขามเพราะว่าเบิ่งรถมันไปกันมันไปทางขัวอยู่แล้ว โอ้ขาม
หนักบ่ปูดิ
กิน
ยาก
แล้วบ่ครับ
กินแล้วครับมี
โอ้กินได้กินแล้วบ่
กินแล้วกาแฟแล้ว
กินแล้ว
เอ๊ะ ไปไหนมาเมื่อวานนี้
อ๋อเมื่อวานนี่คือไปอุดร
โอ้
ไปอุดรก็คือไป หาหมอนี่แหละ
โอ้
แต่ว่าทีนี้เนี่ยตอนแรกว่าจะเลงเขาเรียกว่าจากอุดรเสร็จจะมามุกดาหาร
อืม
แต่ทีนี้ได้ยินข่าว
โอ้
ก็เลยได้แวะพักที่กลับเข้าไปที่จำปาดง
เดี๋ยวทำอะไรอย่างหนึ่งอะ
ถามว่าอะไร
เมื่อไหร่จะได้ยินข่าวดีเนาะ
อ๋อ อยู่ในขั้นตอนอยู่
โอ้
อยู่ในขั้นตอนอยู่ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนั่นแหละมันก็ต้องมันไม่แน่นอนเนาะ
ใช่พรุ่งนี้ก็ไปเก็บไข่
อืม
โอ้
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไข่ที่สุด
เอ้ยกำลังถามข่าวดีอยู่ มีแซวมีแซว
รอรอรอ
นะครับ ผมรอฟังข่าวดีจากสองคนนี้นะครับผมนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ยังอยู่ครับผม เก็บตัวช่วงนี้
แมวก็อยู่
สวัสดีครับ
ลูกชายลูกหล่อสวัสดีค่ะเอาลูกสาวคนใหม่
ไปลูกสาวคนใหม่มาเหรอ เป็นลูกสาวไหมลูก
เป็นเหลน
โอ้เป็นเหลน คนสวย
เกิดมานี่ก็ ผู้กำกับ คือพ่อกับแม่
ผมมีทีมงานนะ
ผมเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
อาจารย์พลอีกแล้ว
ไม่ตัดนะ ไม่ตัดนะ
ไม่ตัดนะ
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ทานพระอินทร์
โอ้โหพูดอย่างนั้นกูตัดไม่ตัดเลยนะเนี่ย
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดลานพระอินทร์
ให้ดีๆอยู่
ลานพระอินทร์
ยังไม่จบเพลงนี้ยังไม่จบ
ตัดต่อบ่เป็นแน่ๆลงอย่างเดียวนะเนี่ย
ไม่ตัดหรอก
ไม่ต้องตัด
ไม่แล้วพูดถึงพระไม่แล้วหรอใช่ไหมอาจารย์
นั่นนี่
อาจารย์ก็บอกว่าวัดก็คือวัด
โอ้อันนี้ให้เอาไว้มาใส่บ่
อาจารย์ก็ตอบกันมา
วัดก็คือวัด เออ
มาก็มา ใช่ไหมลูกศิษย์ก้นกุฏิ
ครับ
ศิษย์เอกครับ ศิษย์เอกเหรอ
อ่ะ
ใส่มุมนี่มา
มาป๊าป๊ามา
ป้ามา คิดถ่ายรูปไปก่อนหน่อย น้าบอก น้าบอก
ตามที่จะดู
แม่ไปเหรอลูก
นั่งอยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ยังไงก็
ไปเรื่อยๆแล้วผู้ใดก็ได้ ติดตามอย่างขนาด ยังไงก็ขอให้พ้นไปเป็นสะพานบุญไปเรื่อยๆ
โอ้โลกแห้งนะวะ
บอกอะไร
แม่ผมข้าวดียอก
เดี๋ยวจะเปิดแบบไม่
เดี๋ยวตีเฮ็ดยายอมผมค่ะ
กินหมากไปเรื่องนี้เลย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ แรงแรง ก็เปิดจิมมี่อะไร ประธาน ที่ตลกเนี่ยคือเป็นประธานช่อง แต่จะได้กับผ่านต้องผ่าน โทรศัพท์เล่าพอเรา
โอ้ยเป็นประธานแล้ว
ประธานไฟโทรศัพท์
เข้าไปเถอะดีงามดีหรอ
ขอบคุณหลาย
เรื่องก็เปิดว่าได้ไปปีหน้า
ก็อยากไปดู
ตามสวรรค์เกียรติ
เดี๋ยวผมให้ผมไปแท่นเลย
เดี๋ยวมันก็มองแล้ว เปิดสี่ไงเพื่อน
นี่นี่ฝาสีเขียวเลยไง
เขียวบ้า
เห็นไหมเนี่ย
หลังคา
เนี่ย
หลังคาบ้านมัน
สีเขียว
บ้า
อยากมากินข้าวหมูทหาร
เราเดียวเลขกันเมื่อคืน
เฮ้ย
ได้ปะ
ป่าเอายัง
ได้ปะ
ตึกผู้เดียว
ได้เลขปะ
ยายบ่รู้จักอีหยังเลย
มีสองคนนอนในห้อง82ก็ตัวว่า
บายแปดมาอีกแล้ว
อาจารย์มาใส่บาตรนะโอ้ยได้หาสองเลยคนบาทเอา
ไกลแล้วไกลแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วปูใกล้แล้วใกล้แล้ว
ย่างจังยังดอกนอนหลับเลย
อืมโอ้อันนี้คือยาเป็นละเมิดบ่
ละเมอ
ละเมอแล้วนอนละเมอ นอนบ่ได้นอนน้ำกันได้นอนอยู่คนละเตียง
โอ้ ขนาดนอนห้องเดียวกันยังเตียงคู่ใช่ไหม
บ่ได้ ญาติเรา ออกอาวุธอยู่ ผมคือแต่ยังหนุ่มเด้อเราเฒ่าไปเลย
เออ
อาวุธเราแข็ง
เออ
แต่
ความดัน
เลยจะเลย
ความดันแล้วก็ความดันทุลังสูง ยังก็จะได้
ไปนอนวัดกะละเมอฝากมวยโม่หันเอา
อืม
ไป กำลัง
นี่สองเหรอบ่ โอ้ลืมใส่นม เติมนม
ไอ้ส่งกาแฟให้